สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันหยุดนะคะ เรามาทำความสะอาดบ้านกัน ทำแต่งานเนาะก็ไม่ค่อยได้มาทำความสะอาดบ้านแบบจริงๆจังๆ ปกติเวลาเลิกงานกลับมาก็ทำนิดๆหน่อยๆอย่างละนิดอย่างละหน่อย แบบว่าไม่ได้ทำแบบว่าจริงจัง ทั้งชั่วโมงในการทำความสะอาดไง เหมือนแบบถ้ามาในบ้านอย่างเงี้ยเวลาเลิกงานกลับมาถ้าเวลาเจออะไรสกปรกก็จะทำแต่ตรงนั้นอย่างเงี้ยแหละค่ะ แต่ว่าวันนี้หยุดเป็นวันหยุด เพราะว่ามีชั่วโมงการทำงานเยอะก็เลยได้เป็นวันหยุดแทนนะคะ ก็เลยมาทำความสะอาดบ้าน จริง ๆ จังๆทำทุกอย่างเลยวันนี้ ปกตินี่ถ้าเวลาไปทำงานอะเวลากลับมาถึงบ้านก็จะเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านนิดๆหน่อยๆละค่ะก็ทำเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเวลามีวันหยุดไม่ได้ออกไปไหนอย่างเงี้ยก็จะทำส่วนที่เหลือที่เราแบบว่าไม่ค่อยได้ทำอะค่ะเราก็จะทำแบบจริง ๆ จังๆเนาะทำงานบ้านก็จะทำคนเดียวแบบนี้แหละ เพราะว่าเงียบแล้วก็มีสมาธิดี ขัดนู่นขัดนี่ทำนั่นทำนี่ไปมันเพลินๆค่ะ เวลาทำไปมันก็จะเสร็จไวไง เห็นตรงไหนมันรกหูรกตาแล้วก็หยิบจับวางให้มันเป็นระเบียบขัดตรงนั้นขัดตรงนี้ไป เราก็ไม่ได้รีบเร่งทำเหมือนกับที่เราไปทำงานเนาะ บ้านที่อยู่อาศัยเราอยากขัดเราอยากจับตรงไหนเราก็ค่อยๆทำของเราไปทีละนิดทีละหน่อย ใช้แปรงสีฟันค่ะ มาขัดตามรูตามซอกเนาะที่จริงอะตามห้างไอ้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตเขาก็มีนะที่เป็นแปรงอะค่ะสำหรับแหย่ใส่ในรูขัดรูเล็กรูน้อยอย่างเงี้ยแต่ว่าผึ้งอะก็จะชอบใช้แปรงสีฟันเป็นบางที่นะคะ จะชอบใช้แปรงสีฟันอะมันก็เร็วดี เครื่องอุปกรณ์ทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นน้ำยาหรืออะไรต่างๆ ที่เราเอามาทำความสะอาดบ้านก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ นั่งคุยกับเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยค่ะ แต่ละคนก็จะมานั่งพูดกันว่าอุ้ยน้ำยายี่ห้อนี้ดีนะ ขจัดคราบตรงนั้นตรงนี้น้ำยาแบบนี้ดีนะ คือแต่ละคนเขาก็ทดลองกันมาหมดแล้วเนาะแต่ละคนเขาก็มานั่งแชร์ความคิดเห็นกันว่าน้ำยานู้นน้ำยานี้ดีนะอย่างเงี้ยเราก็ไปลองนะคะ ซื้อลองมาใช้มันก็ดี เราก็ค่อยๆลดน้ำยาลงจากแต่ก่อนนะคะ ซื้อเยอะมาก แต่ตอนนี้เราก็จะดูว่าน้ำยาไหนอะดีที่สุดเราก็จะซื้อแค่อย่างนั้นแหละ แต่ว่าเวลาเราซื้อน้ำยาเนาะมันก็จะมีน้ำยาแยกประเภทเนาะสำหรับขจัดคราบมันสำหรับคราบหินปูน ห้องน้ำแล้วก็บางทีมันก็เป็นคราบสกปรกอะไรต่างๆ มันก็จะเป็นน้ำยาเฉพาะของเขานะคะ น้ำยาล้างไอ้ เป็นกระจกแล้วก็เป็นที่อาบน้ำอ่างอาบน้ำอ่างล้างหน้าอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นน้ำยาแบบอยู่ในจัดในกลุ่มพวกเดียวกันอย่างเงี้ยแต่มันก็จะมีแบบหลายๆแบบนะคะหลายๆแบบหลายๆอย่างไอ้มันแล้วแต่ว่าจุดประสงค์การใช้อ่ะมันจะไม่เหมือนกันไงพอไอ้ไปห้างเนาะไปห้างซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยเห็นก็จะซื้อมานะคะกลายเป็นว่าเรียงเต็มไปหมดเลยนะคะน้ำยาแต่ละชนิดอย่างเงี้ยแต่เราก็ใช้ทุกอย่างนะพอนานๆไปเราเริ่มลดปริมาณลงเพราะว่าเราจะดูว่าแบบไหนมันดีนะคะที่มันใช้ได้หลายหลายอย่างอย่างเงี้ยครั้งแรกเราก็ซื้อมาลองผิดลองถูกเนาะเราก็คิดว่ามันดีแล้วอย่างเงี้ยแต่พอเพื่อนคนนั้นคนนี้ต่างคนเขาก็แนะนำกันแชร์กันเราก็ใช้ตามก็ดีนะคะจากแต่ก่อนมีเยอะเดี๋ยวนี้ก็เหลืออยู่ไม่กี่ขวดไม่กี่ประเภทนะคะขัดกระจกขัดห้องน้ำหรือเป็นโถส้วมหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยเราก็จะใช้น้ำยาแต่ละประเภทละค่ะฉีดแล้วก็แช่เอาไว้ก่อนสักประมาณ5นาที10นาทีอย่างเงี้ยเราก็ไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วถึงกลับมาขัดมาเช็ดมาถูให้น้ำยาของเขาทำงานของเขาเองด้วยแล้วเราก็มาใช้แรงของเราขัดตามด้วยนะคะออกไปทำงานก็ทำความสะอาดกลับเข้ามาในบ้านก็มาทำความสะอาดชีวิตก็จะคลุกคลีอยู่กับทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันไปแล้วค่ะเกี่ยวกับทำความสะอาดเนี่ยอาชีพแม่บ้านทำความสะอาดเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาติอย่างเช่นผึ้งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆชาติอย่างเงี้ยที่เข้ามาอาศัยอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะทำอาชีพเป็นแม่บ้านทำความสะอาดกันไม่ว่าจะทำความสะอาดตามบ้านคนหรือตามโรงแรมตามร้านอาหารตามคลินิกตามห้างสรรพสินค้าตามโรงพยาบาลหรือตามสถานที่ต่างๆที่เป็นราชการหรือไม่ใช่ราชการอย่างเงี้ยผู้คนเหล่านี้เนาะเขาก็จะไปทำงานนะคะเพราะว่ามันเป็นงานที่เราไม่ต้องใช้วุฒิการศึกษาเราไม่ต้องมีวุฒิใบวิชาชีพใบประกาศนียบัตรอะค่ะเพราะว่าส่วนมากชาวต่างชาติที่เข้ามาอยู่ที่เนี่ยเขาก็เข้ามาตอนอายุมากแล้วค่ะเราไม่ได้มาอาศัยอยู่ตอนที่เราเป็นเด็กน้อยแล้วภาษาเราก็ไม่ได้แบบแน่นขนาดนั้นนะคะที่นี่เนาะเขาก็จะมีโรงเรียนสำหรับให้เราไปเรียนภาษาค่ะแต่พอเราอายุมากแล้วอะสมองเรามันไม่ไปแล้วไงคะสมองมันช้าแล้วล่ะค่ะเรียนภาษาต่อยอดยกระดับในการทำงานของตัวเองไปอีกแบบนึงค่ะเหมือนแบบอยากจะทำงานอะไรเราก็ต้องไปเรียนภาษาแล้วเราก็ต้องไปเรียนวิชาชีพที่เราอยากจะทำงานในอาชีพนั้นนะคะแต่ก่อนตอนที่เพิ่งมาทำงานใหม่ๆค่ะเพิ่งก็คิดว่าเดี๋ยวเวลาทำงานไปเก็บเงินไปเดี๋ยวเราก็จะไปเรียนต่ออาชีพที่เราอยากจะทำงานอย่างเงี้ยแต่พอเราทำงานไปเรื่อยๆค่ะเหมือนเราก็ไม่พร้อมสักทีเนาะไหนจะครอบครัวที่อยู่เมืองไทยแล้วก็ชีวิตการเป็นอยู่ของเราที่อาศัยอยู่ที่นี่อีกนะคะก็เลยไม่พร้อมสักทีเนาะพอถึงช่วงเวลาที่ผึ้งพร้อมเนาะสมองกับใจผึ้งมันก็ไม่พร้อมแล้วนะคะเพราะว่าใจผึ้งอ่ะมันรักที่ทำงานเก่าแล้วไงคะก็คือไม่อยากไปทำงานที่อื่นแล้วก็คืออยากจะอยู่ตรงนี้แหละจนปลดเกษียณไปเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสมองของเราค่ะมันก็เชื่องช้าด้วยมันก็ไปเรียนอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยทันเขาแล้วค่ะเพราะว่าเราจะรู้ตัวของเราดีว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งในเรื่องการเรียนเท่าไหร่ ก็แค่คิดว่าแบบไปทำงานพอแบบฟังเข้าใจรู้เรื่องเอาตัวรอดได้เท่านี้ก็พอแล้ว ประเทศอื่นนะคะที่มาอาศัยทำงานอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์อย่างเงี้ย เวลาเขามาอยู่ที่นี่เขาก็จะมากันแบบเป็นครอบครัวเลยนะ พ่อแม่ลูกอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมาอาศัยอยู่ที่นี่แล้วเขาก็จะทำงาน ลูกเขาก็จะเรียนหนังสืออยู่ที่นี่ พ่อแม่เขาก็ทำงานทำความสะอาดบ้าง เป็นกรรมกรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเหมือนเราจะรู้จักกันปากต่อปากเนาะ แบบคนนั้นทำตรงนี้ตรงนี้ก็คือแบบเราจะรู้จักกันไปทั่วค่ะ ส่วนมากเขาก็จะพากันมาทั้งครอบครัวเนาะ เขาก็จะอาศัยทำงานเป็นแม่บ้านพ่อบ้านหรือทำงานเป็นกรรมกรใช้แรงงาน แต่ว่าเขาก็จะส่งให้ลูกเขาค่ะเรียนสูงๆนะคะ ลูกเขาจบออกมาส่วนมากก็จะเป็นตำรวจบ้าง เป็นหมอบ้าง เป็นนางพยาบาลบ้าง ทำงานในออฟฟิศบ้าง เขาก็จะส่งให้ลูกเขาเรียนสูงๆทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่าพ่อแม่เขาก็ยังทำงานอย่างนี้อยู่นะคะ ก็คือเหมือนกับเขาทำงานมาจนชินแล้วค่ะ แต่ละคนอะทำงานมาจนชินก็คือรอวันปลดเกษียณค่ะ การทำงานมันก็เป็นส่วนหนึ่งไปแล้ว เหมือนมันเป็นความเคยชินไปแล้วค่ะ เหมือนเรารู้งานแล้วอะ เราผูกพัน เรารู้ทุกอย่างแล้ว งานที่เราทำประจำมันก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราไปแล้วค่ะ และอีกอย่างที่ลืมไม่ได้เลยเนาะ ก็เป็นอาชีพที่เลี้ยงดูครอบครัวเรา เลี้ยงดูตัวเรามาจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ ทำให้เราได้มีอยู่มีกิน ที่ทำงานของผึ้งนะ ก็เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองเลยนะคะ ของผึ้งเนี่ย เวลาไปทำงานมันก็มีบ้างค่ะ เศร้าเหงา ซึม เครียด เบื่อหน่าย อะไรมันก็มีค่ะ ครบรสชาติ ก็ต้องหาทางออกให้ตัวเองเนาะว่าเราจะหาวิธีคลายเครียดทางไหน ระบายทางไหนได้บ้าง การทำ YouTube ของผึ้งอย่างเงี้ย มันก็เป็นวิธีที่ทำให้ผึ้งอะได้พูดได้คุยนะคะ มันก็ทำให้เรารู้สึกโล่งใจสบายใจมากขึ้น ทำงานบ้านเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ขอตัวไปนอนพักผ่อนก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วเราก็เอาไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ